องค์ประกอบหลักของเว็บไซต์ สำหรับเว็บไซต์ นับได้ว่าเป็นเครื่องมือดีอย่างมาก การมีเว็บไซต์คุณภาพหรือเว็บไซต์ที่ดี จะส่งผลทำให้เราทำประโยชน์อะไรอีกมากมาย หลักการออกแบบเว็บไซต์มีอะไรบ้าง วันนี้พี่เว็บจะพามารู้จักกันครับ สำหรับการออกแบบเว็บไซต์ที่ดี หลักสำคัญควรมีส่วนประกอบหลักๆ ที่สำคัญทั้งหมด หก ส่วน ดังนี้ หนึ่ง จริง
Containing block.
เป็นกล่องในการเก็บเนื้อหาทั้งหมด โดยกล่องของเราจะมีข้อดีอยู่ตรงที่สามารถทำให้ปรับเปลี่ยนขนาดในการแสดงผลของเนื้อหาได้ หรือตำแหน่งการแสดงผลของเว็บไซต์ได้ เช่น จัดกลาง ชิดซ้าย หรือชิดขวา สอง
Logo.
เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงตัวตนของเรา ทำให้ลูกค้าหรือผู้ใช้งานจดจำเราได้ สาม
Navigation.
เป็นส่วนที่จะนำผู้เข้าชมเว็บไซต์ไปยังส่วนต่างๆ ของเว็บไซต์ สี่
Content.
ส่วนเนื้อหาของเว็บไซต์ เป็นส่วนที่สำคัญมากที่สุด หากผู้ใช้งานไม่สามารถเข้าถึงได้โดยง่าย ผู้ใช้งานจะเปลี่ยนไปชมเว็บใหม่ทันที ตำแหน่งที่ควรวางเนื้อหาไว้คือ สีแดงหรือตำแหน่งอื่นๆ ที่คิดว่าจะทำให้ผู้ใช้งานหาเจอได้โดยไม่ลำบาก ห้า
Footer.
คือส่วนล่างสุดของหน้าเว็บไซต์ ส่วนใหญ่จะเก็บลิงก์ต่างๆ เอาไว้ หรือเนื้อหาที่เกี่ยวกับเว็บไซต์ เช่น ลิขสิทธิ์ต่างๆ หก
White space.
พื้นที่ว่างในเว็บไซต์ ซึ่งมีความสำคัญเป็นอย่างมาก ที่จะช่วยเสริมในส่วนของเว็บไซต์ ไม่ดูอึดอัดจนเกินไป